รู้หรือไม่ Stakeholder คือใคร Stakeholder หรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย หมายถึง บุคคลหรือกลุ่มบุคคล องค์กร สถาบัน หรือชุมชน ที่ได้รับผลกระทบทั้งทางบวกและลบ จากการประกอบกิจการ ทั้งจากนโยบาย ขั้นตอน และกิจกรรมที่ดำเนินการ หรือเชื่อมโยงกับองค์กร ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย แบ่งตามลักษณะมี สอง ประเภท ดังนี้ หนึ่ง Primary Stakeholders หรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหลัก เป็นผู้ใกล้ชิดองค์กรโดยตรง เป็นบุคคล หรือกลุ่มผู้ได้รับผลกระทบจากการดำเนินงานโดยตรง ไม่ว่าจะเป็นผลกระทบทั้งทางบวกหรือลบ สอง Secondary Stakeholders หรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียรอง เป็นผู้เกี่ยวข้องกับองค์กรโดยอ้อม จากการประกอบกิจการ ทั้งบุคคล กลุ่มองค์กร สถาบัน หน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นผลกระทบทั้งทางบวกหรือลบ หรือแบ่งตามความเกี่ยวข้องมี สอง ประเภท ได้แก่ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องภายในองค์กร หรือ internal stakeholders คนหรือหน่วยงานที่อยู่ในองค์กร มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการองค์กรให้สำเร็จลุล่วง เช่น ผู้บริหาร พนักงาน นักลงทุน ผู้ถือหุ้น เป็นต้น และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องภายนอกองค์กร หรือ external stakeholders คนหรือหน่วยงานที่อยู่ภายนอกองค์กร ที่ได้รับผลกระทบทางอ้อม จากการดำเนินงาน เช่น ลูกค้า คู่ค้า ซัพพลายเออร์ รัฐบาล เจ้าหนี้ คู่แข่ง และชุมชน เป็นต้น